กาบเปลี่ยนท่านประธานสภาที่เคารพผมสมชายฝั่งชนติดสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขอขอบคุณท่านประธานและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ให้ความกรุณาและให้เกียรติกับการตอบกระทู้ถามของผมในวันนี้เพราะว่าประเด็นในวันนี้เป็นประเด็นที่ อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องความมั่นคงอาจจะเกี่ยวพันกับความรู้สึกและอาจจะเป็นประเด็นซึ่งอาจจะถือว่าเป็นการเด็ดดอกไม้กระเทือนถึงดวงดาวก็ได้เพราะพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาในพื้นทะี่อำเภอชนะและหลายๆอำเภอที่มีความเกี่ยวข้องเพราะว่า เมื่อวันที่7พฤษภาคม2562หลังจากมีการเลือกตั้งไม่นานแต่ก่อนที่จะมีการตั้งรัฐบาลในรัฐสภาแห่งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบกับโครงการที่เรียกว่าจะนะเมืองต้นแบบก้าวหน้าหรือ อาจจะตั้งชื่ออะไรก็าตามที่เป็นการโน้มน้าวถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมแล้วกำหนดให้ชนะเป็นเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้านั่นคือมติคลมก่อนที่จะมีการตั้งรัฐบาลในสภาแยหย่งนี้มันทำมีลักษณะช่วงชิงและรวดเร็วเสียลืเกินเพราะว่าตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินราชการพื้นที่สามชายแดนภาคใต้ ให้อานาจกับสบตไว้มากมายมหาศาลพรบนี้ออกเมื่อปี2553แน่นอนครับถ้าย้อนกลับไปดูก็หลังจากที่กองทัพได้ช่วยรัฐบาลในเวลานั้นขอคืนพื้นที่กรุงเทพและผลตอบแทนก็คือพรบปลรรารราชการมาเหมือนกับยก5จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้อยู่ในมือของกอรามานอ และพรบน,นี้ได้มอบอำนาจมากมายมหาศาลในการกำหนดแนวทางในการเอาส่วนของความมั่นคงไปรับผิดชอบวางแผนทา้งเศรษฐกิจด้วยโดยอาศัยมาตราสิของพรบน,นี้นี่คือที่มาของสิ่งที่ผมจะถามในวันนี้แต่ว่าก่อนที่จะถามท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผ่าน ท่านประธานสภา,าก็อยากจะให้พี่น้องทั่วประเทศได้เห็นความเป็นชนะซสียก่อนชนะชนะครับคือแผ่นดินก็อยากจะให้เห็นสไลดที่มีความบริสุทธิ์มีความสวยงามและก็เป็นแหล่งธรมหากิน ของพี่น้องคนยากคนจนชนะในฝั่งทะเลเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและเป็นต้นทานของวงโซ่อาหารในอ่าวไทยแต่วันนี้เนี่ยที่ชนะกำลังจะถูกบอกว่าสิงว่าร้อมแบบนี้พี่น้องไม่ควรจะเก็บปอ,อมันไว้ เอาความเจริญรุ่งเรืองแบบอุตสาหกรรมซึ่งพร้อมที่จะผลิตอากาศเสียน้ําเสียให้กับพื้นที่เหล่านี้นี่คือสิ่งที่มันกําลังจะเกิดปัญหาและเกิดความขัดแย้งในระหว่างพี่น้องประชาชนในพื้นที่วันที่11กรกฎาคม2563สอบอตซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการ รับฟังความคิดเห็นในเรื่องนีโคมอุตสาหกรรมจนะแน่นอนครับมันไม่ได้เกิดมาจากความเรียกร้องต้องการของประชาชนแต่เรียกเป็นความต้องการของคณะรัฐมนตรีผ่านการเสนอของคณะกรรมการยุทธศาสตร์พัฒนาภาคใต้ในวันที่7พฤษภาคม2562จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาจากข้างบนไปสู่ล่างและว,วันนี้เนี่ย สบตก็พยายามที่จะทํารับฟังความคิดเห็นว่าเห็นด้วยทั้งทั้งที่รายละเอียดของโครงการเป้าหมายและความต้องการของพี่น้องยุทธศาสตร์ในการพัฒนาภาคใต้เป็นอย่างไรผมจึงอยากจะถามท่านรัฐมนตรีว,าารว,ว่าการกระทรวงกลาโหมผ่านท่านประธานสภาว่ากระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่กําลังดําเนินการอยู่และที่จะดําเนินการในวันที่11กรกฎาคมนี้เนี่ย ใช้สําหรับไปทําอะไรและการรับฟังความคิดเห็นในวันที่11เนี้ยจะใช้เพื่อประกอบการพิจารณาให้โครงการดําเนินไปหรือไม่และถ้ามันขัดแยง้งกับสิ่งที่องค์การบรหิหารส่วนจังหวัดสงขลาทําอยู่ก็คือการพูดถึงการวางผังเมืองรวม ซึ่งใช้งบประมาณไปประมาณสิบห้ล้านในการทำผังเมืองสงขาถ้ามันขัดแย้งกันเนี่ยกระบวนการทั้งหลายที่ทำอยู่เนี่ยมันไปแก้ปัญหาอะไรและมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์และที่สำคัญผมอยากจะถามย้ำอีกว่าสวตได้ใ,ใช้แนวทางแนวคิดกฎหมายอะไรมารับฟังความคิดเห็น หรือใช้งบประมาณจากส่วนไหนมาไปทําเรื่องนี้ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นความต้องการของเอกชนไม่ใช่โครงการของรัฐอยากจะถามว่าสบตมีบทบาทหน้าที่และมีอํานาจกระทําตามกฎหมายที่มีอยู่หรือไม่ครับเชิญทานาตีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชายชาญตอบครับ กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับกระผมพลเอกชัยชาญชาวมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับมอมหมายจากนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้มาตอบกระทู้ถามในเรื่องนี้ก่อนที่จะตอบเรียนคําถามของท่านสมาชิกผมขออนุญาตเรียนถึงบทบาทหน้าที่ของสูงนวยการบริหารจัดกานภาคใต้หรือสอบตนะครับ ตามที่ท่านได้กล่าวนะครับก็คือได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกรารบริหารราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้คู่สับพศ1 5 3นะครับซึ่งหน้าที่ก็เป็นหน่วยงานหลักในการที่จะบูรณาการในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นระบบและมีเอกภาพขออนุญาตเรียนกับยนประธานว่าสปตอเองนั้นถ้าพูดถึงหลักในเรื่องของการจัดแล้วตามพรบรแล้วก็จะเป็นสว่วนราชการ พลเรือนนะครับแต่ก็อาจจะว่าไม่ไม่จะเป็นหน่วยงานที่ด้านความมั่นคงขออนุญาตเรียนว่าในอำนาจหน้าที่ของสพตตามพระราชบัญญัตินั้นได้กําหนดให้มีอำนาจในเรื่องของการจัดทํายุทธศาสตร์ในด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะพร้อมแผนปฏิบัติการและดําเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาด้วยการบูรณาการการทุกหน่วยงานนะครับในการดําเนินการนั้นที่ผ่านมาในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น รัฐบาลก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในระบบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี259ในเรื่องของโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนโดยได้เลิ่มดําเนินการมาในสามเมืองหลักก็คือได้แก่อเภอเบตงจังหวัดยะลาอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและอสงขรโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยได้กําหนดให้เมืองที่4กับองเบอร์นะนั้นเป็นเมืองคู่ขนานของการพัฒนา ต้องกลับเรียนประธานว่าในช่วงระยะเวลาสองปีแรกนะครับในการดําเนินการในการพัฒนาสามมืองหลักนั้นก็ประเมินแล้็ได้ประสบความสําเร็จในระดับที่น่าพอใจนะครับในส่วนของเรื่องของการค้าชายแดนเรื่องของการท่องเที่ยวในที่เพิ่มมากขึ้นเรื่องการลงทุนในภาคอุตรมในพื้นที่นี้มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับก็มีการประเมินว่าในการดําเนินการนั้น เพื่อให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นก็น่าจะขยายไปสู่ของเมืองที่4นะครับซึ่งอเภชนะนัน่นเองนะครับเป็นดําเนินการในเรื่องของการคู่ขนานของการพัฒนา,ก,า,ฒนาก็ได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ7พฤษภาคมรศ .2 ตามที่ท่านสมาชิกท่านได้กุณาเรียนให้ทราบนะครับด้ยเห็นชอบที่จะเห็นชอบในหลักการนะครับในการขยายผลโครงการเมืองต้นแบบนะครับที่อชนอะนให้เป็นเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต ขออนุญาตเรียนว่าในส่วนของเป้าหมายในการดําเนินการนั้นก็เป็นการบูรณาการการทํางานของทุกภาคส่วนนะครับที่จะเชื่อมโยงที่จะพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการศึกษาพหุสังคมการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและสิ่งที่สําคัญนะครับที่ได้ดําเนินการก็คือว่าต้องคานึงถึงการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในการที่จะทําให้การดําเนินการบริหารราชการ ในส่วนของการกระจายอํานาจไปสู่ในพื้นที่นะครับแทสินมากันั่นคือว่าก็ต้องเป็นไปตามความต้องการของประชาชนนะครับตอบคําถามท่านว่าการรับความความคิดเห็นนั้นนะครับได้แท้หลับไปทําอะไรต้องขออนุญาตเรียนว่าในการรับความความคิดเห็นนั้นในมติคณะมนตรี วเียรติพุทภาคมนั้นก็ให้ทางทางสวตซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบดําเนินการเรื่องการมือในพื้นที่นั้นได้เชิญชวนให้ประชาชนนะครับได้แสดงข้อคิดเห็นเสนอข้อคิดเห็นนะครับเพื่อที่จะประกอบในการที่จะนําไปเป็นข้อมูลรวบรวมการดําเนินการทั้งหมดนะครับความเห็นของประชาชนนั้นเข้าไปในสู่ของการที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับได้ใช้เป็นข้อมูล ประกอบกับการดําเนินการตามความร,รับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานในการการรับฟังความาคิดเห็นของประชาชนนั้นได้สพทนั้นได้กําหนดไปใน4ช่องทางนะครับในการแสดงความคิดเห็นในช่องทางที่1ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ของสำนักงานประหลัดสํานักนายดุลตรีนะครับช่องทางที่2ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในการเปิดเวทีรับฟังนะความคิดเห็นซึ่ง เดิมได้กําหนดในวันที่14พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งในช่วงนั้นมีสถานการณ์โควิดก็ได้กําหนดให้เป็นเลื่อนมาเป็นวันที่11กันยายนที่จะถึงนีนะ้ช่องทางที่3ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในส่วนของจดหมายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์สนะู่มิตรการประชาชนของสำนักประดัดนักนายทุกสัมมนตรีและช่องทางที่4ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยใช้วิธีการสํารวจสัมภาษณ์เป็นรายบุคคลซึ่งใน3ช่องทางนั้นก็ได้ดําเนินการ ได้ข้อมูลไปียบร้อยแล้วก็เ,เหลือในช่องทางที่สองคือการรับฟังความคิดเห็นนะครับในฐานะเป็นจัดเิธีการรับฟังผมขออนุญาตเรียนว่าในการดําเนินการนั้นก็เป็นไปตามขั้นตอนตามอํานาจหน้าที่ของสวตนะครับที่ได้ตหลดไว้ในพระราชบัญญัติในเรื่องของฝ่ายราชการจังหวัดชา,ายแดนภาคใต้ในส่วนรายละเอียดของการดําเนินการ ก็คิดว่าท่านสมาชิกก็คงจะได้ถามต่อไปนะครับผมขอญาติตอบในประเด็นคําถามที่หนึ่งท่านนี้ครับขอพระคุณท่านประธานครับเชิญท่านสมชายคําถามที่สองครับขอบคุณท่าน,าาานประธา,า,านและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมที่ตอบคําถามที่นี้มันมีประเด็นในเชิงยุทธศาสตร์สามเมืองที่ท่านรัฐมนตรีตอบมานั้นมันไม่มีอุตสาหกรรมหนัก แต่ที่ชนะเนี่ยถูกกำหนดโดยอุตสาหกรรมหนักซึ่งเป็นที่หวาดหวั่นของพี่น้องประชาชนไม่ใช่แต่จำเปิชนะแต่มันสิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยมันเกี่ยวพันกันมันมิติแห่งความทั้งพันทุงสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้ำทะเลอากาศมันไม่ได้บอกว่าทำที่ชนะเกิดที่ชะนะอะไรมันจะอยู่ที่ชนะ ทะเลเอ่าวไทยเนี่ยถ้าหากว่าท่านรัฐมนตรีหรือท่านประธานสภาผ่านไปบนเครื่องบินในตอนค่ำคืนเนี่ยเราจะเห็นว่าเรือประมงในเขตพื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออกไม่ได้อยู่ที่ชายฝั่งแถบมาตบตาพุทธแถบแหลมฉบังเลยมันกินพื้นที่ออกไปไกลเป็นร้อยกิโล มันแสดงว่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออกมันหายไปแล้วมันหายไปได้วยเหตุอะไรเนี่ยหลายคนหลายท่านก็คงเข้าใจได้แต่ในท้องทะเลไทยเนี่ยมันมีการหมุนเวียนของน้ําซึ่งมันขึ้นจากใต้ขึ้นเหนือจากสงขลาก็มานครมานครมาชุมพรมาสุราษฎร์ลุร มาสุราษมาจุมพรมาประจวบแล้ววงจรมันก็เลียวเลียวรอบอ่าวไทยนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของมันอุตสาหกรรมหนักที่จะเป็นลงที่ชะนะตามแผนงานโครงการของสรรบตเนี่ยภาพความรู้สึกพี่น้องที่อยู่กับทะเลพี่น้องที่อยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นทะเลท่านลองนึกภาพดู ถ้าท่านมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ที่แห่งหนึ่งแล้วเกิดมีคนข้างๆบอกว่าฉันจะทางโรงเตาเผาขยะท่านจะอยู่อย่างไรสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาที่สุดก็คือมันมีมติคอรมอมาก่อนที่จะให้มารับฟังความคามิดเห็นนี่คือการบริหารประเทศแบบอำนาจรัฐรวมศูนย์และบังคับว่าประชาชนจะต้องเอาตามที่ฉันต้องการประชาชนเป็นขยะเลยครับ ที่ฉันตะเขียเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการก็คือการรับฟังความเรียกร้องต้องการของพี่น้องประชาชนก่อนพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนหรือชายแดนภาคใต้ห้าจังหวัดตามพรบรปณราชการภาคใต้เนี่ยเขากำหนดยุทธศาสาตร์ไว้ในกฎหมายและระเบียบของสอบตด้วยโดยเฉพาะยุทธศาสาตร์ที่ห การเสริมสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่วิถีชีวิตและความเรียกร้องต้องการของประชาชนท่านละเลยยุทธศาสตร์ที่จะไปสร้างสันทีสุขและความสามาคัคคีผมอยากจะดูภาพว่าวันนี้มันเกิดความขัดแยง้งระหว่างพี่น้องประชาชนสองฝ่ายและนี่มันอาจจะเป็นประเด็นที่เด็ดดอกไม้กระเทือนทุ่งดวงดาวซึ่งขวายความมั่นคงของรัฐควรจะดู สิ่งที่ผมอยากจะถามวันนี้ว่าหนึ่งอาจจะรับไปถึงการยกเลิกคําสั่งที่ก,กําหนดให้จะนาเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมก้าวหน้าที่เอาอุตสาหกรรมหนักไปลงได้หรือไม่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องตั้งคําถามแต่ตั้งคําถามไว้สําหรับการปฏิบัติการได้จริงนั่นก็คือวันที่11นี้เนี่ยในแต่หน้าที่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติ ตามมาตราที่31นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามระหยัดก,การบริหารราชการแผ่นดรัฐในจังหวัดภาคใต้เนี่ยท่านนายกท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมใน,นานะที่มีส่วนในการรับผิดชอบต่อความมั่นคงของประเทศเลื่อนการรับฟังความคิดเห็นหรือยกเลิก มติคลมในวันที่7ิพฤษภาคม2 5 6 2และไปเริ่มรับฟังความคิดเห็นว่าประชาชนมีความต้องการในการพัฒนาพื้นที่ของเขาอย่างไรก่อนความคิดเห็นมันควรจะมาก่อนความต้องการของรัฐส่วนกลางนี่แหละมันแสดงแสดงถึงความเป็นอำนาจรัฐรวมศูนย์และที่สำคัญประเทศนี้เนี่ยกำลังยก หจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้อยู่ในกำมือของกรมนประชาชนเหมือนกับวัตถุอย่างหนึ่งที่ถูกเขียมาอะไรก็ได้ผมจึงบอกว่าในวันที่11เนี่ยมันอยู่ในต้มกลางสถานการณ์ของพรกรฉุกเฉินของรัฐบาลท่านเองที่อ้างโควิดไว้นะ่ะสถานการณ์ตอนนี้ที่ผมบอกว่ามันจะเป็นการ เด็ดดอกไม้กระเทือนทั้งดวงดาวเพราะว่าสปตกำลังใช้อำนาจบาดใจส่งหน่วยงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไปกดดันต่อพี่น้องประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางของการบริหารจัดการการรับฟังความคิดเห็นแบบสปตท,ทำอยู่ไม่มีใครอยากจะขัดฝังการพัฒนาที่ทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้นแต่ เมื่อเขาไม่มีความรับรู้และไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเขาเขาย่อมแสดงออกทําไมสบตเตรียมเจ้าหน้าที่ในวันที่11และกําลังปฏิบัติการอยู่เลือกเฉพาะคนที่เห็นด้วยเข้าสู่การรับฟังความคิดเห็นถ้าผมพูดแบบตรงไปตรงมาระหว่างลูกผู้ชายทหารแบบท่านรัฐมนตรีช่วยวก,กรกระทรวงผม ไม่นักเลงเนี่ภายใต้พรกฉุกเฉินเนี่ยมันควรจะให้โอกาสเลื่อนไปก่อนแล้วค่อยมาว่ากันในวิธีการที่มันใช้เครื่องมือที่เหมาะสมใช้อาจารย์มหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาใช้ความร่วมมือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนแล้วมันจึงจะพูดถึงหลักแห่งสันติภาพในสจังหวัดชายแดนภาคใต้ใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เราใช้ โอกาสนี้เป็นเครื่องมือไหมผมจึงถามว่าท่านเลิกการรับฟังความคิดเห็นในวันนี้ได้ไหมท่านสมชายท่านสมชายก็ท่านเหลือเวลานาทีเศษเศษจะนั่ท่านรีบถามคำถามเลยนะครับผมจึงถามว่าดยกลัวเสียเวลาก่อนท่านจะเลือกเลื่อนการรับฟังความคิดเห็นในวันที่สิบเอ็ดนี่กันพูดแบบตรงๆเลยว่ากรกฎาคมนี้ได้หรือไม่แล้วไปเริ่มกระบวนการรับฟังความคิดเห็นที่ให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมไปมากที่สุดหรือท่านจะยกเลิก มติคลมเมื่อวันที่5วันที่7กพฤษภา,าคมปี6-2ได้หรือไม่แล้วไปกลับไปสู่กระบวนการที่เรียกว่าเข้าถึงเข้าใจและพัฒนาเริ่มต้นจากข้างล่างได้หรือไม่ขอบคุณครับท่านประธานเชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับครับกับเรียนท่านประาาธานรรสภาผู้แทนรัศดรที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ในประเด็นคำถามที่สองก่อนอื่นขอเรียนท่านประธานครับว่าในการดําเนินการนั้นก็คงไม่ใช่เป็นการทน์บังคับนะครับในการรับฟังความคิดเห็นขอจะเรียนว่าในเรื่องของโครงการปัจจุบันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นต่อโครงการทั้งระบบนะครับในภาพรวมทั้งระบบว่าประชาชนในพื้นที่นั้นมีความคิดเห็นอย่างไร ในการดําเนินการต่อไปนั้นก็จะต้องมีกระบวนการในการดําเนินการตามขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนนะครับในส่วนของการดําเนินการนั้นในเรื่องของการที่จะกําหนดคนที่จะเข้ามารับฟังเีนั้นขออนุญาตเรียนตรงนี้นะครับว่าไม่ได้เลือกเฉพาะคนที่เห็นด้วยนะครับในส่วนของการดําเนินการนั้นก็จะเป็นการรับฟังทั้งผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียผู้ที่มีข้อสังเกต ผู้ที่มีข้อคิดเห็นผู้ที่มีข้อห่วงใยทั้งในผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับก็จะมีการรับฟังทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของผลกรุกเฉินนั้นก็จะไม่มีผลต่อการดําเนินการนะครับก็จะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ไม่ได้ใช้เจ้าหน้าที่อะไรไปกดดันทั้งสิน้นในการดําเนินการที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัย เรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องของการรักษาระยะห่างนะครับที่จะทําใหนะ้การรับความความคิดเห็นนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนนะเน้นย้าอีกครั้งหนึ่งว่าโครงการนียในขั้นตอนของการรับฟังนั้นยังอยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นต่อโครงการทั้งระบบนะครับก็จะมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนนะข้อมูลทั้งหมดที่ได้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ส่งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ ใช้เป็นข้อมูลในการดําเนินการตามภาระ,ะหน้าที่ต่อไปนะครับก็คงไม่ใช่ที่จะรับฟังเครั้งนี้แล้วก็จะจบการดําเนินการก็จะมีขบวนการขบวนการตามขั้นตอนนะครับก็จะเข้าคณะกรรมการวิทุศาสตร์จังหวัดายแดนภาคใต้ดําเนินการต่อไปซึ่งมีหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะไปดูแลและเน้นที่ผมเน้นย้ำไปแล้วในเรื่องของเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เป็นปัจจัยสําคัญที่จะทําให้ าการดาเนินโครงการหรือจะไม่ดําเนินโครงการอย่างไรก็ตามก็จะต้องเต็มเ,เป็นความต้องการของประชาชนเป็นหลักนะครับขอบพระคุณครับท่านสมชายเหลือเวลาอยู่สี่สิบสองนาทีนะครับครับขอบคุณท,<า><ด>ท่านประธานครับ,รบผมสมชายฟังจนจิตครับก็ยังมีเวลาเหลือสี่สิบสองนาทีก็ต้องถามว่า กระบวนการที่มันเริ่ม <42 S 1> ต้นมาสี่สิบสองวินาทีนะครับผม <นะ S 2> พูดผิด <12 S 1> ไปสี่สิบสองวินาทีทครับเอ,อกระบวนการที่เริ่มต้นมาไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมเนี่ยมันจะนําไปสู่ความถูกต้องชอบธรรมได้อย่างไรครับและที่สําคัญที่สุดในวันนี้ก็คือมันสร้างความแตกแยกในพื้นที่ด้วยความทั้งสองฝ่ายไม่เข้าใจสิ่งที่มันเป็นข้อเสนอจาก ส่วนกลางไปว่าต้องการอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เราเป็นข้อกังวลมากใน,นานะสมาชิกสภาผระแทนรัศดรภาคใต้ปัญหาภาคใต้ย,ยังไม่จบถ้าพยายามที่จะเขีียรล่องรอยอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาขอบคุณกรบท่านประธานเชิญท่านตีตอบครับครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนรัศดรที่รพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ก็ขอบคุณนะครับใน,ในข้อห่วงใหญ่ของท่านสมาชิกในการดําเนินการนะครับตรงนี้ก็จะส่งต่อไปยังหน่วยรับผิดชอบในพื้นที่คือสอบตในการดําเนินการต้องเรียนท่านประธานอย่างท่านสมาชิกว่าในการดําเนินการในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเพื่อเพื่อให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเพื่อจะมีต้องการลงทุนเพื่อต้องการศึกษาที่ดีขึ้นมีการจ้างงานในพื้นที่ นะครับรัศดรในพื้นที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะได้สามารถที่จะมีงานทําในพื้นที่นะครับไม่ต้องไปหายงานทําในประเทศเพื่อนบ้านเขาก็จะได้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นมีการกินดีอยู่ดีในพื้นที่นะครับข้อห่วงข้อกังวลอะไรต่างๆที่ในประชาชนในพื้นที่หรือท่านสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรท่านได้ให้ข้อมูลนั้นผมจะส่งต่อไปยังหน่วยปฏิบัติในพื้นที่คือสปตนะครับได้รับข้อมูลที่ ท่านได้เสนอตั้งคําถามในวันน,นี้ด้วยขอบพระคุณมากครับขอบคุณธรรมดีนะครับ